ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็อันนี้มันเป็น quest ที่อะไรไม่รู้นะ เพราะว่าผมเดินมาเจอโดยบังเอิญนะ <coughs> รอก่อนแป๊บนึงเน็ตมันอาจจะช้าหน่อย ผมเพิ่งตื่นไง ว่าจะลงคลิปตั้งแต่เช้า แต่ว่าลงไม่ได้นะ เพราะภาพมันตัดไปก่อนนะ ก็เอาเป็นว่ามาเริ่มทำกันเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เวทมนต์ที่เรามีในการจัดการ quest นี้กันนะ ซึ่งดูๆมาแล้วก็รู้สึกว่า quest นี้มันจะลำบากนะ รู้สึกว่าทางมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ผมเกลียดทางที่มันแบบทางถ้ำแล้วก็ทางแคบๆมากเลยนะ ก็ <coughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปรับส้มดีกว่านะ อาจจะมีแบบบางจังหวะที่มันต้องตัดนะ เพราะว่ามันพลาดนะคนดู คนเรามันผิดพลาดกันได้นะ แต่กูผิดพลาดบ่อยไปนิดนึง นี่ไงเวทมนต์ย้อนเวลา ถ้าเราสามารถใช้เวทนี้ได้ทุกแมปนะ ผมบอกเลยนะ ไอ้พวกกีกีนะ บอกเลยผมจะรีให้มันกลับไปตั้งแต่มันเป็นตัวอ่อนแหละ มาเลยนะ มาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าภารกิจมันอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เราต้องดึงคันโยกนะคนดู ดึงคันโยกไปนะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้แบบเกาะลอยฟ้ามันทำงาน กินน้ำมาอาจจะแบบเลอะบ่อยหน่อย โอ้แล้วนี่มันจะไปไหน มันใช้เวลานาน เราก็มาถึงที่เดิมนั่นแหละนะ เพราะว่าที่นั้นมันไม่ถูกนะ ไปไม่ถูกทางนะ เราก็จะมาเดินโง่ๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ
皇帝敕谕，
แล้วก็มาดูหุ่นรูปปั้นเก็บของ
望诸将
อ๋อ เก็บหีบสมบัติแล้วมันก็จะหายไป
以威以怀，张我右翼，后王师
แล้วมันต้องกะจังหวะดีๆนะ
当定琼光。
บางทีเราต้องกะจังหวะดีๆนะ เพราะไอ้หินลอยพวกนี้มันจะมีบางก้อนที่มันย้อนเวลาได้ แล้วก็บางก้อนที่มันกดย้อนเวลาไม่ได้ และแต่ละก้อนมันก็พอเราขึ้นไปเหยียบมันก็เหยียบได้ไม่นาน มันก็จะหายไปนะ เราต้องรีบกดย้อนเวลา เพราะถ้าเราไม่กดย้อนเวลา มันก็จะตกนะครับ ก็อันนี้ผมก็ใช้ เวลาในการวิ่งหาว่าต้องไปยังไงผมหาหมอกหามุมอยู่นะว่านี่ไงพอเรากด คันโยกเสร็จมันก็จะมี หินลอยเยอะหน่อยนะพอหินลอยมันมาเยอะๆเราก็จะได้ดูว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนได้บ้าง กดไปเลย นี่เราต้องหาก่อนนะเพราะมันมีหินก้อนหนึ่งที่มันอยู่ใต้ตีนเรานะ แล้วมันก็จะทำการนี่เราก็จะทำการแบบ กดจึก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 ไปเพื่อไม่ต่อเพื่อไม่ให้มันถึงที่ไม้แล้วพอมันไปถึงที่ไม้เราก็จะลงมาก้อนอื่นเราก็จะกดไปเลยนะอย่างนี้เลย ก็ ประมาณนี้แหละ แล้วผมแนะนำนะถ้าใครแบบต้องการที่จะ แข็งแกร่งขึ้นแบบรวดเร็วแนะนำเลยนะครับทำ quest หลักนะซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่า quest หลักหรือเปล่านะเพราะว่าผมหา quest หลักไม่เจอผมก็เลยเดินมั่วเลยนะ อยู่ใน ทะเลทรายนะมันจะเป็นแผนที่ใหม่นะที่เราเปิดมานะ แผนที่ทะเลทรายแล้วเราก็เดินมั่วเพราะว่าเราหา quest ไม่เจอ ก็พอหา quest ไม่เจอนะเราก็จะมาเจอกับอันนี้แหละ ผมก็ต้องได้มาทำการปฏิปต่อเลโก้อย่างงี้ ก็โดดๆไปนะคนดูเราก็โดดหามุมหาอะไรไปนะ ตัวนี้ผมก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะเพราะแบบในการที่แบบเราต้อง ดูมุมนะแก้ไขปริศนาแต่มันมี quest หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะเป็น quest แก้ปริศนานี่แหละแต่ว่า ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะไม่ได้อัดคลิปไว้เป็นยินหยางนะ ถ้าคนดูเห็นไปเจอ quest ยินหยางก็ไม่ต้องตกใจไปนะเพราะว่า quest มันไม่ยากเลยนะ quest มันออกจะง่าย ง่ายจริงนะ นี่ไงครับเราเปลี่ยนก้อนหินเลยนะ เพื่อที่เราจะได้ทำการ บืนบึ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 นเอ้ยมันมีเศษดวงจันทร์อยู่ตรงนู้นนะเราก็จะไปเก็บมันเลยนะ เก็บแล้วเราก็จะได้นู่นนั่นนี่มานะพอเราเก็บมันมาแล้วเราก็จะทำการเดินตรวจสถานที่ แล้วก็ไปเลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็อยู่เกาะเดิมนะแต่เราก็เดินมุมใหม่เราก็ทำการ หยุดเวลา แล้วเราก็ทำการเดินทางไปที่อื่นนะเรามีจุดมุ่งหมายเดียวนะ เราต้องขออนุญาต ดูมุมดูอะไรก่อนแล้วว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า ข้อดีก็คือเราไม่ต้องสู้กับตัวอะไรนะเพราะว่าถ้าเราสู้เราอาจจะตก ตายได้นะ นี่ไงมาแบบรวดเร็วเลยนะตรงนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แต่ว่าผมยังไม่ขึ้นหรอก เพราะว่าผมจะไปที่ไม้ สามารถเดินเล่นได้นะคุณดู โอ้ชิ อีกนิดเดียว ตรงนี้แหละนะผมว่าตรงนี้มันต้องเป็นคีย์ลับแน่เลยนะตรงนี้แหละ ไอหินก้อนที่มันลอยอย่างนี้แหละ ผมว่าไอหินพวกนี้แหละมันจะพาเราไปสู่จุดสูงสุดได้นะ เพราะว่าดูจาก ที่มันมาแล้วก็คือตรงนู้นแหละ ปึ๊บขึ้นไปเลย หินก้อนนี้ย้อนเวลาไม่ได้นะเพราะว่าขึ้นผิดก้อนนะ ปึ๊บปั๊บปุ๊บ อุ้ยสะพานตรงนี้มันน่าร่วงอย่างเลยนะดูดิมันอันเล็กๆเองนะทุกคน เราเดินไปเนี่ยเราอาจจะแบบขาตก เข้าไปในรูเล็กๆสร้าง damage นี่เราดึงคันโยกอันสุดท้ายแล้วนะครับอันที่5แล้ว ปลัก นี่ครับดึงบอกแล้ว แต่ทำไมมันไม่ขึ้นให้แล้วอ่ะ 4/5 อยู่เลย มันเหลือหรือว่าผิดพลาดกันแน่นะ แล้วจังหวะนี้ ชุบมีอู้ ไม่ทันนะมันหายไปแล้วนะเราก็ต้องรอก่อนนะ เราต้องหาหินที่มันมีออร่านะเพราะหินที่มันมีออร่าเราจะสามารถกดย้อนเวลามันได้นะ และไอหิน <laughs> หินนี้มันไม่มีออร่ามันก็จะ ย้อนไม่ได้นะมันก็จะพาเราไปสู่จุดหมายเลยนะคือยมโลกเราก็ไม่ต้องไปขึ้นนะ โอ้ยจะกดผิด ไปเลยครับย้อนเวลา เราจะย้อนเวลาไป จุดต้นกำเนิดของมันนะพอมาถึงจุดต้นกำเนิดก็จะลงมาเลยนะ นี่ไงคันโยกสุดท้ายอันนี้แน่แหละชัวร์เลยนะแน่นอน 100% นะอันนี้5เมื่อกี้น่าจะ4นะ หรือไม่ใช่วะหรือว่าทำอะไรผิดพลาดวะหรือว่ามันให้เก็บกล่องวะน่าจะเก็บกล่องมั้งผมก็ไม่แน่ใจแล้วผมอ่านจีนไม่ออก โอ้ขึ้นไม่ได้เลย รู้สึกว่าเราต้องใช้ อันนี้ขึ้นมาแล้วแหละดูทรงแล้ว อันนี้หายไหมวะ เอ้ยอันนี้ไม่หายอันนี้ไม่หายอันนี้น่าจะเป็นหิน อมตะนะ เพราะว่ามันไม่หายไงคนดู นี่อ๋อมันให้เก็บไอ้นี่5อันโอเคมันไม่ได้ดึงคันโยก จังหวะดีอู้จังหวะไม่ดีเลยนะคนดูนะ เอ้าไม่กดผิดไอ้เหี้ยแล้วไปหยุดมันทำไมวะโอ้ แบบนี้ก็แย่ดีครับแบบนี้ อู้ โอ้แล้วมันอู้จะกดผิดโอ้แล้วไปหยุดมันอย่างนั้น มือมันลั่นนะคนดูมันพอดีมันเห็นแล้วมันแบบคันนิ้วอยากกด อันนี้คือมันไม่ยากหรอกนะคนดูนะ แค่เราจับจังหวะมันแม่นๆนะ เราก็จะไปได้แบบง่ายๆง่ายนะแต่ว่า ผมมันพลาดไปแล้วนะพลาดไปแล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะซึ่งการเริ่มต้นใหม่นี่มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า มัน จะช้าๆหน่อยนะครับอันเนี้ย นี่เราก็ต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะ ก็รู้สึกว่า หินมันจะช้าจังเลยนะ เราต้องเพ่งจิตลมปราณนะ เพื่อที่จะได้กะระยะถูกๆแม่นๆคมๆแล้วหินก้อนที่2มันอยู่ไหนวะ เอามาแล้วแบบนี้แหละ ห่างกันนิดเดียว อันนี้ยังไม่ตกถึงพื้นด้วย นิ้วมันกดไม่ทันนะคนดูนะมันอาจจะช้าถ้าเรากดเร็วกว่านี้ไปประมาณ 0.30 วิอย่างเงี้ยน่าจะทันนะ แม่ มันด่าน มันง่ายๆแต่ทำไมมัน ดูยากจังวะ ต้องได้ขึ้นมาใหม่เงี้ย น่าจะควบคุมมันนั้นขึ้นไปก่อนอะคุมนั้นขึ้นไปก่อนแล้วก็ให้นี่มันตกมาหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะผมขอดูจังหวะก่อนนะเราอย่าเพิ่งรีบกันนะเพราะถ้าเรารีบเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ ติดตรงนี้มานานแล้วนะ จังหวะนี้เลยโอ้จังหวะสวยงาม ฮึบ โอ้แม่งเอ้ยมันตกลงพื้นก่อนวะ ต้องได้กลับไปอันเดิมโอ้ไม่ทันละ เรียบร้อย หายตัว นี่ไม่ทันนะคนดูนะนี่ผมไม่ทันนะมันพลาดไปแล้วนะพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันพลาดไปนะ เดี๋ยวผมจะมาลองกันอีกสักรอบ quest มันไม่ได้ยากนะแต่ทำไม ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆอย่างนี้นะ ก็คนดูก็จับจังหวะดีๆแล้วก็ขึ้นให้มันเร็วๆนะ ก็ อันนี้มันไม่ยากอยู่แล้วนะซึ่งผมเป็นคนทำให้มันยากเองนะก็ไม่รู้ไปทำไมนะ สงสัยชีวิตขาดสีสันนะ รอบนี้แหละขอคมๆ ปึ๊บๆแบบโดดรวดไปเลยปัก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 รอดู เราจะไปแบบรวดเร็วทันใจและ รวดเร็วและกระชั้นรัดกันเลยนะตรงนี้ กดไปก่อนกดไปก่อน แล้วกดไปก่อนขึ้นปุ๊บแล้วก็โยกมานี่เลยแล้วก็กดเลย เป็นไงนี่แหละครับเทคนิค เอาสุดแค่นี้เหรอ อ๋อเจอทางแล้วเจอทางมาลายแล้ว รีบไปเลยนะครับผม ขึ้นมาเลยนี่แหละคือจุดสูงสุด มีอะไรอ๋อมันมี พระจันทร์อยู่ตรงนู้นอยู่ลูกหนึ่งนะคนดู เก็บมาเลยอันนี้ก็คือ quest ของเราก็เสร็จไปแล้วนะคนดูสามารถกดไปที่แผนที่แล้ว warp ออกได้เลยนะ ก็ถ้าใครคิดจะกลับทางเดิมก็อย่าเลยนะกดแผนที่แล้ว warp กลับดีกว่านะ